ก็มันรสผลไม้เลย
อันนี้สปกทำให้หมดแล้วนี่ใช่ไหม
นี่สปก
อ่า เนี่ย โอเคครับ อ่าส่วนติด เนี่ยทำดีนะเนี่ยดีมากครับ เนี่ยผู้กำกับคนนี้ชัดเจนนะใช่ใช่ชัดเจนแล้ววิธีปฏิบัติ เออ Wi-Fi ด้วย Wi-Fi ปกค แล้วในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งกฎกติกาในการดูแลคนเข้าออกเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ในส่วนของในหมู่บ้านนะครับเราก็จะมีมาตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นกมหรือว่าอสมนะครับ เราจะมีการเอ็กซเรย์ทุกทุกหมู่บ้าน พร้อมกับให้ข้อมูลและคำแนะนำสำหรับผู้ที่ว่าเดินทางเข้าออกมานะครับในการกักตัว แล้วก็ให้เป็นเครือข่ายในการที่ว่า บ้านไหนที่ว่ามีญาติหรือว่ามีผู้เดินทางมาแล้วก็จะเป็นตาสับปะรดกันนะครับเราจะช่วยเพื่อที่จะ เซฟป้องกันในพื้นที่ของตัวเองเป็นหลักด้วยครับผมครับ
ท่านท้องถิ่นตัวแทนผู้ว่าครับมาดูแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ท่านท้องถิ่น จังหวัดนะครับ
ครับวันนี้นะครับได้เป็นชุดตรวจติดตามร่วมกับท่านปลัดจังหวัดชุมพรนะครับตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้มอบหมายนะครับซึ่งด่านหน้าหน้าที่ว่าการอำเภอพะโต๊ะแห่งนี้นะครับก็มีความพร้อมนะครับใน เรื่องสถานที่นะครับกำลังพลนะครับโดยเฉพาะท่านนายอำเภอนะครับได้ประสานทางหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้กำกับนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญทางองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับได้ให้การสนับสนุนและร่วมมือทั้งวัสดุอุปกรณ์งบประมาณนะครับยานพาหนะต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องการใช้จ่ายงบประมาณนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็ได้กำชับนะครับให้เป็นไปตามระเบียบนะครับหนังสือสั่งการนะครับตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ สั่งการมานะครับก็คิดว่า มีความพร้อมนะครับในทุกท้องถิ่นนะครับที่จะพร้อมขับเคลื่อนและสนับสนุนนโยบายตามข้อสั่งการนะครับของผู้บังคับบัญชานะครับใน เรื่องนี้นะครับอย่างจริงจังและเคร่งครัดครับ